แว่สวัสดีวันที่ 6 ครับผม ก็ เป็นวันที่ร้อนๆอีกแล้ว จริงๆก็คือช่วงเนี้ยต้องขออภัยที่ ไม่ได้ใส่เสื้อเพราะอากาศแม่งสาหัสสากรรจ์พอสมควร ก็ช่วงนี้เป็นช่วงที่แบบอย่างที่รู้เนาะเขาไม่ให้ออกจากบ้านกัน เราก็ ทำอยู่บ้าน วันนี้จริงๆมันเป็นวันค่อนข้างจะเรียกว่าพักแล้วก็คุยงานอย่างเดียว มันก็เลยไม่ค่อยมีอะไรมาก ก็พยายามจะทำให้น้อยเพราะพรุ่งนี้ต้องตื่นเช้าเพื่อไปทำอย่างอื่นต่อนะจ๊ะวันนี้ก็เลยนี่ จะมาถ่ายรูปเล่นถ่ายรูปกันดั้มนะครับ ก็ แอตโตสะสมHG นะครับกันดั้มของซีรีส์ Iron Blood และถามว่าตัวที่ชอบก็เกรดครับ ตัวของศัตรูนี่แหละ ไม่รู้ไปชอบได้ไง ตอนแรกก็ไม่ชอบนะ ตอนหลังมาก็ชอบ เดี๋ยวจะมาถ่ายรูปกัน นะครับ ก็ตรงเนี้ยก็คือเดี๋ยวมันจะมองไม่เห็นหรอกมันจะเซตตรงนี้เป็น location แล้วก็อุปกรณ์ในการถ่ายก็คืออุปกรณ์ที่อาโตะใช้ประจำนั่นแหละที่ไว้ถ่ายไอดอลก็คือ กล้องอีกตัวหนึ่งไอ้ที่ถ่ายอยู่เนี่ยมันคือ 200D Mark 1 นะครับ แต่อาโตะมี 3 ตัว 750D ไม่ได้ค่อยหยิบมาถ่ายแล้วนะครับ เพราะว่ามันเป็นตัวเก่า อันนี้เป็น 90D นะครับ กับเลนส์ FCL 24 105 FCL นะครับ เดี๋ยวก็จะใช้สลับสลับกัน จะใช้ทั้งหมด 2-3 ตัว ดู feeling อีกทีหนึ่งนะครับ ว่าเอาตัวไหนดีอาจจะต้องใช้ fix 50 f 1.8 หรือใช้ 70 200 f 2.8 L ก็ว่ากัน นะครับ ก็ตอนนี้ก็เซตฉากอะไรเดี๋ยว จริงๆอ่ะรูปมันไม่เสร็จทันภายในวันนี้หรอกนะครับ มันทำดองไว้เฉยๆรูปอะถ้าอยากดูอะเดี๋ยวแอตโตแปะลิงก์ไว้ให้นะครับ มันจะหรือว่าพิมพ์ไปตรงชื่อที่อยู่ตรงนี้ก็ได้ข้างล่างเนี่ย มันจะเป็นเพจ ถ่ายรูปของแอตโตเองนะครับ ก็จะมีแบบถ่ายไอดอลที่มันไม่ใช่สเวตที่เป็นวงอื่นหรือถ่ายวิวถ่ายอะไรเงี้ยช่วงนี้ก็มันไปไหนไม่ได้ก็เลยมาถ่ายของเล่นแค่นั้นเองนะครับนะยังไงก็เข้าไปดูกันสำหรับวันนี้ไม่มีอะไรมากนะจ๊ะ ก็ประมาณนี้ครับสำหรับช่วงบ่ายของวันนี้นะก็ เป็นกิจกรรมยามว่างอย่างนึงที่ทำที่บ้านก็ได้นะหาที่ที่มันแสงดีๆคือจริงๆอ่ะถามว่าทำไมต้องเป็นเวลาตอนนี้ประมาณบ่ายสองกว่าๆเพราะว่า แสงตอนนี้มันกำลังสวยมันกำลังได้ถ้าอยู่ในเคหสถานนะครับ แล้วก็ถ่ายรูปจริงๆอ่ะมันประมาณ2โมงถึง4โมงเงี้ยช่วงบ่ายๆเงี้ยจะได้ ถ้าช่วงเช้าก็จะเป็นพวก7โมงถึง9ไม่เกิน9โมง7 9โมง10โมงก็ได้นะครับนะประมาณนี้นะเดี๋ยวไปเจอช่วงบ่ายครับผมโอ้ยนี่ก็ตอนนี้นะครับเสร็จแล้วนะก็ เกือบ2ชั่วโมง คือมันก็เสียเวลาตั้ง ชาเชิกอะไรให้มันนั่นแหละนะครับนะโดยตอนเนี้ยไอ้สิ่งที่อาโตะทำอยู่ก็ประมาณนี้ นี่คือตั้ง ตอนแรกก็ถ่ายกันดั้มแหละถ่ายไปถ่ายมามัน ตัวใหญ่แล้วลองอยากลองตัวเล็กบ้างก็เลยเบื่อๆนะครับนี่ นี่เดี๋ยวอาโตะจะถ่ายเครื่องหนึ่งให้ดู ปึ๊บ มันไม่โฟกัส นี่ก็ได้อยู่อย่างนี้ มีรูปกันดั้มกับ Lord of the Ring อันนี้เป็นเลโก้ของชุด Lord of the Ring ชุดเก่าแล้วแหละวางไว้นานละ นะครับเดี๋ยวก็เข้าไปคัดรูปในคอมอีกทีหนึ่ง ก็เอามาถ่ายเล่นๆนะครับนะว่างๆหารูปลงเพจไปดูได้ครับที่เพจ ODWP นะย้ำกันอีกทีหนึ่งถ้าใครอยากดูรูปก็เดี๋ยวพยายามทยอยลงให้ จะมีกันดั้มอยู่ เดี๋ยวอันนี้ก็เดี๋ยวทยอยลงเหมือนกันนะครับอันนี้ก็มันจอสะท้อนจอเนาะก็เลยไม่ค่อยชัดนะครับโอเค ก็ประมาณนี้สำหรับวันนี้นะก็จริงๆไม่มีอะไรแล้วกลางคืนก็ตัดคลิปให้น้องๆดูเหมือนเดิมนั่นแหละนะครับแล้วก็คลิปเปิด CP น่าจะมาวันพฤหัสเย็นๆนะจ๊ะวันพุธน่าจะไม่ทันนะครับนอกจากเหนื่อยนั่นเองนะครับเนื่องจากเหนื่อยโอเคก็ประมาณนี้ครับผมนะก็ สำหรับ วันที่6นะครับไม่มีอะไรเป็นพิเศษคิดว่าเย็นนี้ก็คงไม่มีอะไรแล้วแหละนะครับก็วันนี้ก็มาทำให้ดูนะครับนะก็ อุปกรณ์ที่ถ่ายเนี่ย จริงๆอ่ะมันไม่ต้องจำเป็นต้องใช้พวกประมาณกล้องที่เป็นกล้อง DSLR อย่างนี้ก็ได้นะครับเป็นกล้องมือถือเป็นอะไรก็ได้ที่เอามาถ่ายนะครับขากล้องถามว่าจำเป็นไหมอันนี้คือต้องบอกก่อนเนื่องจากเราใช้กล้องใหญ่และมันมีผลอย่างอื่นทำให้เราจำเป็นต้องใช้ขากล้องไม่งั้นน่ะ มันจะมี ค่าความสั่นและเราจะถ่ายให้มันชัดไม่ได้นะครับนะเราต้องการ speed ที่ต่ำแค่นั้นเองนะครับแต่ว่าถ้าสมมติกล้องมือถือมันจะไอ้นี่กว่านี้แค่นั้นเองคือเราต้องการคุณภาพภาพที่แอตโตวางไว้ในหัวแค่นั้นเองนะครับนะก็จะประมาณนี้นะเลนส์ก็นี่ครับอย่างที่เห็นคือก็คว้ามาใช้ทุกตัวเลย นะครับทั้งตัว200เองก็ดี fix 50ก็ดีหรือที่ติดอยู่เป็นF4 ก็ดีก็คิดว่าคงจะมีคลิปรีวิวกล้องจริงๆแอตโตอยากทำช่องแยกไปจริงๆก็คุยกับพวกอาแปะอะไรแหละว่าจะทำช่องแยกเป็นช่องถ่ายรูป นะครับแต่ก็ดีไม่ดีมันถ้ามันไม่มีอะไรลงจริงๆในช่วงนี้ก็อาจจะรีวิวสิ่งที่เรามีก็คือกล้อง มานะครับน้องๆหลายๆคนก็ แอดโตเห็นนะว่าอยากเป็นแบบ YouTube อย่างเงี้ยคือมันก็ต้องเข้าใจเรื่องกล้องไม่ว่าจะเป็นภาพนิ่งก็ดีหรือว่าจะเป็นภาพเคลื่อนไหวก็ดีนะครับเดี๋ยวเราจะมีกล้องมาแนะนำกันเดี๋ยวจะทยอยทำเรื่อยๆแล้วก็ในส่วนของชุดเลนส์ก็ เดี๋ยวจะมีมาแนะนำกันเท่าที่หาได้แล้วกันนะครับโอเคยังไงก็ขอบคุณมากแล้วกันที่ติดตามมาวันนี้ก็ Day 6แล้วนะครับไม่มีอะไรมากพรุ่งนี้คงจะเหนื่อยนะดูพรุ่งนี้น่าจะเป็นการเล่านะครับนะยังไงก็ฝากด้วยครับผมทุกอย่างของช่องเรานะครับกดไลค์กด Subscribe แฟนเพจเรา2แฟนเพจนะครับ Vanguard Fight Thailand TRAP Channel Official สามารถเข้าไปดูกันได้นะจ๊ะแล้วก็สุดท้ายนี้ฝากร้านนิน TRAP Shop ครับนะตอนนี้ก็มี P ของ CP13 อยู่สนใจก็ทักได้แล้วก็ใกล้จะเปิด P ของBT13 นะครับนะก็เป็นแบบกล่องนะครับแบบแยกแคนดูก่อนว่ามีเปล่าแต่มีคงมีไม่เยอะนะครับไปละเจอกันในคลิปหน้าของพวกเราครับผมวันนี้ไปละนะครับสวัสดีครับวันที่7เจอกัน